เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางกุศลแคนติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ขออนุญาตนำเสนอผลงานประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมแนะแนว ด้านวิชาการดังต่อไปนี้ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันรับราชการครูมาเป็นเวลา 29 ปี 7 เดือน ดิฉันได้ยึดหลักในการครองตน ครองคน ครองงานดังนี้ การครองตน ดิฉันยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตย และใช้หลักนิติธรรมในการครองตน การครองคน ดิฉันใช้หลักแนะแนวคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ร่วมกับการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การครองงาน ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอย่างสร้างสรรค์ จนเกิดความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ผลงานจากการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานแนะแนว และครูแนะแนว ดิฉันได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ร่วมกับแผนพัฒนาการแนะแนว และแผนกิจกรรมแนะแนว ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมแนะแนวที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครอบคลุมสมรรถนะการแนะแนวทั้ง 3 ด้านประกอบด้วย ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ และด้านส่วนตัวและสังคม มีการใช้เทคนิคการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตน และมีทักษะชีวิต นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแนะแนวแล้ว ดิฉันได้จัดบริการแนะแนวครบทั้ง 5 บริการดังนี้ บริการศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล บริการสนเทศ บริการให้คำปรึกษา บริการจัดวางตัวบุคคล บริการติดตามผล ผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาพบว่าประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับดีมาก ดิฉันได้จัดกิจกรรมแนะแนว บูรณาการร่วมกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านการประเมิน100%รวมทั้งมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากผลการปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดิฉันได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังต่อไปนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา 2562 รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานแนะแนวในสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูเดิมที่แสนดี รางวัลครูแนะแนวผู้อุทิศตนให้กับงานแนะแนวอย่างต่อเนื่องมากว่า 20 ปี รางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมแนะแนว ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมแนะแนว ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2564 ดิฉันมีการพัฒนาตนเองในการเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อดังต่อไปนี้ การอบรมเชิงปฏิบัติการนักเรียนแกนนำเพื่อนที่ปรึกษา YC การอบรมพัฒนาครูแนะแนวโดยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC สู่การพัฒนาระบบการแนะแนวบนพื้นฐานชีวิตวิถีใหม่ การอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการแฮปปี้แลนด์แก่นนครวิทยาลัย การอบรมค่ายเสริมศักยภาพนักเรียนแกนนำ การอบรมกิจกรรมค่ายปลุกศักยภาพ Born to Be การประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาของนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และมีการพัฒนาตนเองในการเข้ารับการอบรมสัมมนาทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ได้สร้างสรรค์ผลงานที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชน โดยการสร้างสรรค์ผลงานผ่านสื่อออนไลน์ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ในยุคปัจจุบันและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดทำเพจงานแนะแนว เพจศูนย์แนะแนว ห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ Google Classroom การใช้ Google Meet การใช้ไลน์กลุ่ม การใช้จดหมายข่าว ผลงานด้านวิชาการยอดเยี่ยม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนผ่านการประเมินกิจกรรมแนะแนว100% นักเรียนทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์100% นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 และรองชนะเลิศอันดับ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นำนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC เผยแพร่ผลงานนักเรียนในการจัดนิทรรศการเปิดบ้าน Open House และการจัดนิทรรศการศูนย์แนะแนว นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาตามระบบ TCAS มหาวิทยาลัยในจังหวัดขอนแก่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในประเทศไทย ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2564 ได้มากกว่า80%ดิฉันนางกุศลแคนติ ขอจบการนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ
เกียรติยศของสพ.